อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโวปัสสโมสุโข อายัญจะโพธกินาวินาสันตมิสุปฏิติตาติการตังหิตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจาอายันติทัสสิโตเปตนะปุจจกตาอุลลาภรัญจภิกขุนามานุปตินังตุเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ Uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ศักดิ์ อินทใจเกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พ.ศ. 2491 ตำบลดงมะดะ อำเภอเมืองเชียงราย ปัจจุบันเป็นอำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรคนที่สองของนายหมดนางแปง อินทใจ มีพี่น้องรวม 7 คนคือ 1. พ่อหลวงสมชาย อินทใจ เสียชีวิตแล้ว 2. พ่อหลวงสมศักดิ์ อินทใจ ผู้วายชนม์ 3. นายเรือน อินทใจ มีชีวิตอยู่ 4. นางคำพิราสอนเสียชีวิตแล้ว 5. นางสุภาพร ลิ้นเที่ยง มีชีวิตอยู่ 6. นางบังออนโปธาอุดเสียชีวิตแล้ว 7. นายสมพล อินทใจ เสียชีวิตแล้ว ชีวิตครอบครัว คุณตาสมศักดิ์ อินทใจได้สมรสกับคุณยายสมเพชร อินทใจ มีบุตรรวม2คนคือ 1. นางสาวณัฐพร สุดพิมพ์ศรี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สมรสกับนายยานวุฒิ สุดพิมพ์ศรี นายอำเภอแม่จัน คุณตาสมศักดิ์เป็นผู้มีความมานะอุตสาหะ เข้มแข็ง ขยันอดทน เสียสละให้บุตรทั้งสองได้รับการศึกษาและประกอบอาชีพสุจริต คุณตาสมศักดิ์เป็นที่รักใคร่ของคนในครอบครัวและญาติพี่น้องตระกูลอินทใจ มีจิตใจที่แจ่มใส ร่าเริง ใส่ใจ ดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ แต่ด้วยวัยที่สูงขึ้นจึงต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรื่อยมาด้วยอาการของโรคไต ได้ทำการรักษาตัวฟอกไตณโรงพยาบาลสมเด็จพระญาณสังวร อำเภอเวียงชัยสัปดาห์ละ2 ครั้ง มานานนับปี แต่แล้วในห้วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา คุณตาสมศักดิ์มีอาการอ่อนแรงลงมาก ไม่สามารถทำการฟอกไตได้ตามปกติ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 เวลาตี 2:12 นาที คุณตาสมศักดิ์ได้จากลูกหลานญาติมิตรไปอย่างสงบ รวมอายุได้ 76 ปี ขอกุศลผลบุญตลอดจนคุณงามความดีทั้งหลายที่คุณตาสมศักดิ์ อินทใจได้สร้างไว้ จงเป็นพลังปัจจัยและเป็นแสงสว่างช่วยนำพาดวงวิญญาณของคุณตาสมศักดิ์ไปสู่สุคติ สุขสงบสถิตบนสวรรค์ณสัมปรายภพ หนูขอเป็นตัวแทนมอบบทกลอนให้คุณตาสมศักดิ์ อินทใจ พ่อคือผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกผูกนิสัย พ่อชี้นำแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใจรักลูก ทุกเวลา เพียงเพื่อลูกได้มีชีวิตรอด พ่อโอบกอดอดกลั้นสู้ปัญหา เพียงลูกรักมั่นคงเลิศปัญญา พ่ออุตส่าห์ฝ่าฟัน
ไม่หวั่น
ไม่หวั่นใด กำลังใจจากใครๆ ไม่เท่าพ่อ เรี่ยวแรงหมดทดท้อ พ่อเสริมให้ รักจากพ่อก่อด้วยแสงของแรงใจ รักของพ่อช่วยป้องภัยไม่แผ้วพาน พระคุณของพ่อนี้มีใดเปรียบ เกิน
ฟ้าเทียบ
เทียบเทียมสมุทรสุดไพศาล พระคุณพ่อลูกซาบซึ้งจนดวงมาร ขอพบพานเป็นลูกพ่อทุกชาติไป พนมมือกราบแนบแทบเท้าพ่อ ลูกจักขออโหสิกรรมทำบุญให้ ขอให้ดวงวิญญาณพ่อสู่สวรรค์อันอำไพ หมดห่วงใยด้วยผลบุญหนุนนำเทอญ
ผมกราบนิมนต์นะครับ ท่านได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขาน อายุเลยเลข 6 เลข 7 ขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะฮู้ได้เลย ในขณะที่ท่านพระครูปราโมทย์วิรัชกิจ ท่านโปรดเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล เรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือร่วมอนุโมทนาครับ
อิมัง ปังสกุลจีวรัง อัสสมิกัง มะยัง ปาปุณันติ อิมัง ปังสกุลจีวรัง อัสสมิกัง มะยัง ปาปุณันติ อิมัง ปังสกุลจีวรัง อัสสมิหัง ปาหิปุณันติ อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā Ye dhammā kusalā yasmiṃ samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagatañāṇa vārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā pana samaye patto hoti avikkhepo hoti. Ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭicca pino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhāra phoṭṭhabbakhandho, rūpakkhandho. Yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ duve santike Saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ. Saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā samayavimutto, asamayavimutto, kuppadhammo, akuppadhammo, parihānadhammo, aparihāna upalabhati sacchikataparamatthenāti? Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañce puggalo sacchikataparamatthenā, tena vata re vattabbe yo sacchikato paramattho tato so puggalo Sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo. Paccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo,
บ่ต้องห่วง บ่ต้องหาแล้วครับ ลูกของป้อก็มีครอบครัว มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีหมด
จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลากันเล
โอ้ย เทวดา หรือว่ากึ๊ดอยากจะเผาป้อ เป็นสุดท้ายของลูก ลูกหลานของคุณพ่อสมศักดิ์ อินทใจ ว่าเลยครับ มอบหมายเทวดาเปิ้นเผาเลยเนาะ เจิญเลยครับ ลูกหลานอนุญาตเจิญเทวดาจุดไฟสลายร่างของคุณพ่อสมศักดิ์ อินทใจเลยครับ
ฟ้าพรากเธอจากไปไม่มีวันกลับทิ้งฉันให้อยู่ไปเพื่อใคร จดจำคืนวันความสัมพันธ์นั้นเก่าๆ วันที่เราเคยมีต่อกัน มีเธอเดินเคียงอยู่กับฉันในคืนนั้นบนฟากฟ้าประดับไปด้วยดาว เราต่างคนต่างแทนความรักด้วยจำนวนของดาวมากมาย
การบริการจากทีมงานของ
ฉันขาดเธอขาดคนช่วยมานับดาว
ที่ได้รับเกียรติจากเจ้าภาพในครั้งนี้มาร่วมการส่งสการร่างภาพของคุณพ่อสมศักดิ์ อินทใจ
ส่งไป
ที่ท่านได้จากลูกจากหลานไปในครั้งนี้นะครับ
เพื่อให้เธอได้รู้ว่ารักจะอยู่กับเรานิรันดร์ จากกันไปไกลโดยไม่ทันที่จะเอ่ยคำร่ำลากันเลยสักคำ เหลือทิ้งไว้ก็แต่เพียงฉันกับความฝันว่าเรานั้นจะอยู่เคียงคู่กัน เปิดเปลือกตาโปรดมองดูฉันให้ฉันรู้ว่าเธอยังอยู่ ฟ้าพรากเธอจากไปไม่มีวันกลับทิ้งฉันให้อยู่ไปเพื่อใคร
รถกับพระต้นแห่ที่ไหน วัดต้นแห่